เนาะอัปเดตแม่น้องโชคเสร็จ
มอดนะบริมาแวนมอดไหมฟังอะค่ะ
ติดหนังตอนนี้ติดซีรีส์ซีรีส์ซีรีส์เกาหลี เออโมเมนต์ไทยเนาะเกาหลี สบายดีแม่น้องโชคพอใช่เลยจากแม่เลย
ใช่
เจ้าสูงเท่าไหรแม่แปดสิบบ่โมเมนต์ร้องแม่แปดสิบแม่แม่หาแม่หกแม่เจ็ดแม่เจ็ดสิบหกสิบห้าอย่าเก่งกันเนาะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิสลบแล้ว
เราลงมาดู แต่ลงมาดูจะกำลังทุ่มพอกันไปแล้ว
เอาสบายดีน้องทอง
จะกำลังส่งกันซุ้มถอกันไป
เอออายุเออมันอายุจักปีป่ะวะ
สูงสูง
ความสูงเท่าไหร่
เอาไปหูนะ
แม่เจ็ดสิบแม่แม่ห้าสิบป่ะจังเลยเด้อนี่
สูง
ระวังเด้อนี่ก้มลงนี่แทงจุบเลยนี่มาโทรศัพท์มาเออสิจำจำให้
ถามมาสูงบริษัทมันอยู่
น้องทงมาซอยคุดลงน้ำซอยหิวคุนี่แม่มันยังเป็นมันเป็นผู้บ้านได้เนาะ มาซอยรูบ้านมันก็คือแล้วเนี่ยโอ้ย
จะหน่อยโพสได้ยังไง โพสเป็นว่าได้ยังไง
คิดว่าปลดแต่ดนน่ะ
อ๋อยบ่ปลดดอ้
ยังแล วอะยังมีสื่ออยู่แบบ
ก อืมเอามาแม่โทรศัพท์สีไทยนี่
สั่งเขา
พอบ้านกับข้างๆบ้านเจ้าเด้
หืม
บ่เอาสิบ่เอาลูกลูกบ้าน
มาจับกล้อง
กล้อง
คืออยู่บ่
อย่าถ่ายคลิปเอ็งเอาอย่างไปบอกเขา
ไงยังไงก็คือไงคนไม่ผิดกฎนะจับกล้องให้น้องทงอยู่พอไหมล่ะหืมแมวชอบลง
แต่กระยาตรงครูเฮา
ว่าไปอีกแล้ว
โยใส่ยางอีกสี่อย่างกูอย่างคำก็แตกชื่อว่ามันทน นะทนเห็นได้สนะโยนลงโยนขึ้นอยู่
แล้วสายถอดจนจนดินผมเนี่ยกระเป๋าใครเลยนี่
กระเป๋าเอ้ยได้สองพันหาพอได้อ่ะ
สองพันหาพอไม่
อืมขาดทุนเนี่ยเออขาดโตเนี่ยเราหยอกซื้อๆสองพันหาบอก
ดิน
ส
เกราคาไป
สองพันสองพันห้าร้อยกี่บ่
อืม
ว่าเผื่อไปอยากให้มันขาดมันเปื้อน
เที่ยวไปทางผูอีกก็ได้
โอเค
ยากไปทางผู
เอ๊ะ
หืม
อะถ้าเพลงมาห้องนี้
ทางสลัดอะอันนั้นเปลี่ยนกับน้องทงเนาะจับกล้องให้น้องทงตอนนี้จ้ะ
ตอนต่อไปก็จะลงมาคุม
เอา
ฟังเลยบอกเออ
มื้อนี้มาซอยเอลา
เอาเปียกกระชวนเปียกกระเดนนะเด้บอก
เมื่อวานนี้ก็เอลาไปต่อไพ่ให้แล้ว <laughs> บ่แม่นต่อเปลี่ยนอันดอกไผ่ซื่อ
เปลี่ยน เพราะเราแบบนักกระเบิงบ่เป็นเนาะมันขาดบ่ขาดไง
มืออื่นก็ไปโพดพักซอยภายในแล้ว
ๆอืม
ประเทศไหน
บ่แม่นสร้างไฟเราก็บ่ฮู้แล้ว
อืม
ก็โดนเติบเลยได้มันขาด
บ่ดื้อเด้อลูกเด้อ
มันขาดแต่โดนเติบเลย แต่เราบ่ฮู้เราดึกมันเป็นน้ำอันนั้นมัน
ทง เอายาไปผูกก็ได้ลูกโอ้เลยต้นกล้วยไปทางไหนก็ได้
โอเคเดี๋ยวสิเอาไป
แต่อย่าให้มันออกไปดินเขาเพราะมันเป็นดินเฮาบ่แม่น
เป็นเขาอันเอาก็ดีแต่ว่ามันจะกวงอ่อน
พ่อพ่อพ่อเจ้ามาบอกเขาใหม่ดิพ่อคือว่าอีเมลว่าเจ้าใช้ทางละสอง
ข้างละสองหรือข้างละสาม
ท่อใหญ่ฮะ และตัวใดจะเฮ็ดต่างหากอีกคือว่า
ไปเบิ่งดูไปหยิบยาแล้วหน่อยอีพ่อเลย
อะลุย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 
เอาตัวยังบ่พอ ตัวนี้ลงใหม่ไม่ต่อ
คนหนึ่งคุดคนหนึ่งตักคนหนึ่งอิหยัง
แป้งด้วยแป้งในตัวนึง
ได้เรียนไหมปะ
เอาแกะ
กล้องกล้องกับโฟกัสเอาแต่เฮาเลยเนาะ
เอาตัวคำแอมนั่นแหละมันเท่ ก็ยาดอก
อืม
พอได้ยังไงแป้งเอาแป้งนะก่อนตัวน้ำพอเลยเดี๋ยวแป้งกันก่อน
แป้งคุ้มก่อน
แป้งกันนะก่อนเบิ่งในลงไหม
ไปสามคน แป้งคุ้มไปสามคน
ทางยาวได้แล้วมันบ่สามคนทางยาวได้แล้วทางกว้างก็ได้ยังกินนิดนึง
ได้ไปเรียลงมาเลยแม่ฟังเลย
ฮะ
ลงมาเลยแม่ฟังเลย
ทางยาวได้แล้วแป้งทางกว้างเอาอีก
เอาตาขึ้นมาแล้วไหมใจห่อนอยู่นี่
เอาแล้วเราไปแล้ว
ว่าเป็นไงมันจะหอนแท้
เอาก็วัยรุ่นเนาะ
อยากขันหอนแล้วก็ลงมาตักเอง
ขึ้นมาเถอะ
ฮ้อนแล้วฮ้อนตอนมาใหม่ๆนี่
มา
บ่คือเห็นใจผู้มาเดิน
กูมาโดนเลยเบิ่งหนังมาเท่าไรเลยเนาะ
เออผู้มาเดินแล้วเบิ่งแหน่
เบิ่งหนังมาเท่าไรร้อนเลย
ในมาค้างมาจานเลย
โอ้
ไปจานบ่ได้กินนะไปจานจะท้องเมียน
เอ้าเรามาเจ็บแขนนะทุก
บ่บ่อย่าลืมนะกูดิฮะเดี๋ยวได้สั่ง
เพิ่นว่าเจ็บแขวก็อมเอาก็ได้ดอก
เปลี่ยนได้ใหม่ใครอยู่ <laughs> ในการได้แล้วนะเยอะ
ว้าวเกือบ
ปลาเกือบนิ้ว
ใกล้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 ยกโป้ใกล้ชิแม่นแล้วใกล้ชิแม่นแล้ว
เกือบเลย
ยกโป้ให้ใกล้ชิแม่นแล้วอีกหน่อยหนึ่งอีกหน่อยหนึ่ง
อีกหน้อยหนึ่งเขาก็ช่อยงานเจ้าบ่ได้แล้ว
อีกหน่อยหนึ่งเสือแล้ว
เอ้ยเป็นตั้งใจเจตนา
อีกอีกหน่อยหนึ่ง
อีกหน้อยหนึ่งเขาก็ช่อยงานเจ้าบ่ได้
แม่นแม่นใกล้แล้วค่ะอีวันน่ะนี่ใกล้แล้วใครต้องห่างไม้มันนั่นมันอ่อนอย่าได้ยอมแพ้บ่เสียแม่นแม่นเสียวให้แม่นกว่าเก่าบ่แล้วได้มันสิบ่แล้วได้เอาไป
ย่อไปด้วยไปไหมแต่ก็เปลี่ยนใส่ชุดโอ้ยงามเลยงามสิดี
แม่
ไปเอาดีน้อย
ไปดินเนาะไว้สิแล้วเลยไหมนานนานน้อย
ไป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 
ไปแม่เจ้าหาไปแม่อย่ามาสอบไปแม่
ไปแม่ บอไปรถไปรถไปรถ
ไปถ่ายที่รถตัวแล้วนี่เออข่าวนี่เอาติดโทรศัพท์เพิ่นเพิ่นโทรศัพท์เลยค่ะ
เฮ็ดเรียกอยู่ไปไหม นี่นี่นี่
บริเบิ่งอะไรกะเว้ย
คือแบบ
ตา
เล่นมึงเงินไว้
มาของใคร
เอาโทรศัพท์ให้เขาแล้วตุ๊ก
บ้าเอาไปมึงบ่เบิ่งนี่มันไปลงขี้ทรายหมดแล้วของกู
กินต้มนี่ กินต้มเนี่ยให้ดอกไป
นี่กระเป๋าแล้วมันไปเห็ดบีเลย
อื้อหือ
ไปไหมไปไหมพากันไปไหม
ไปไหมพ่อแม่นะลูก
เอานางผลดื้อจังหน่อยแล้วผมไปซื้อนมให้กินไม่ได้หรอกไว้คนหูไว้
อยากเบิ่งนะครับ
บ่เบิ่งแล้วแบตหมดแล้วเด้เห็นบอกเกี่ยงเลยนี่
ไปพ้นไปเล่นนะ
ไปเลยแบตหมดแล้ว
พักกันอยู่ซื่อๆนะลูก
ไปเล่นนะมึงไปเล่นไปเล่นวะ
ไปลูกไปแบตหมดแล้ว
ต่อยหูฟังเลยคนเด้อ
ไปพ้น
ไปลูกหล่ะไปไปคนหูไปเดี๋ยวเออไปแบตหมด
ตายเจ้าลงมาตักกำลังหมูเนี่ยหอบอยากตาย
หากเห็นสี่คู่ส่วนไปเมื่อกี้นี่มาหอบเลยเดี๋ยวเราก็แลนแล้ว
หอบแรงคืออยู่เนาะ
หอบแลน
หอบเงินแรงคืออยู่เด้แต่นี่มันหอบหอบคนละหอบตี้
หอบกันแลนใครจันหอบมันเขาหมด
หอบขี้ดินแหลนบวยเลย
เอาเปลี่ยนชุดใหม่เลยหอบเลยแหละเงินแลนเอามาเลยอืมจ้า
เต็มมาที่ดิน เอานี่ได้แกแล้วเขาแปลงหมดแล้วจะแปลงต่อได้พอ
เกี่ยวมาทางเวียงอืมเป็นไง
ว่ายว่าย
อย่าหันแหงหลาย
แปดสิบแบ่งความสูง
บอกเราตัวอะไรแล้วมันจะพี่เบิ่งพี่อืม
พอดีความเม็ดหนึ่งของกว่า
แต่เบิ่งนี้เบิ่งนั้นได้แล้วเอาเบิ่งนี้ลง
ลองสักพี่พี่อันนี้ตัวเราอย่าไปอีกสองเมตรนะกาวะความยาวนี่ พอดีทอล้มอะเอามาดูเบไม่สองเมตรไปได้ไหมบอก
เอามาดูว่าตีบ๊อบ มันไกลแล้ว
พอดีของละแท้แต่การมันตายเลยจะเอาลง
เขาก็ลื่นพอ
ตัวนั้นได้แล้วมีแต่เบื้องนี้เอาลงอยู่เอาลงอีกทอหนึ่ง
มามาดิ อย่าไปเด้อพี่ยังนะพี่น้องไอ้
เอาเจาะ
เอาเตียบไปเอาคู่เตียบเอาคู่ขึ้นเด้อจิไปเลยได้จิไปเลย
เจ้าจะไปไหน
หึ
ไปใส่กับไปแล้วก็แหล่เชียงหอมเนี่ย
ไปใช้กับไปแหละ
ลักไหลเชียงหอมเนี่ย
จากไปเที่ยวหอบอกทุกคืนมึงตักเปรี้ยวด้วยกันเด้อ
เอาไปเอามาเราได้ยินแต่เสียงเลย
ตักไหมบอกให้มาถาเอาขู่ขึ้น
ถ่ายได้ยังบริตักติก็ดีเลยถึงนี่โมเมนต์เธอนะแม่นเด้
โอ้โหเอาออกจากคุกอีก
คือบอกไปพูนแหน่มันสูงโพดมาถอมาเที่ยวเขาในเลย
ดูแล้ว
เพลงคนนี้
ไม่ได้ต้องต้องได้ปรับก็กล้วยเนี่ย
เด้ถอกลงไปทางกล้วยพูทบมันลงกล้วยไง
ก็มีไอ้ถอปล้มทำบอกกว่า
เอายาดอกหมากมันตึงเลย บักรถปาโต
จะมันก็ชุก
เออมันมันแก่เลยบักรถเลย
อืม
บักเลยกะเอาคอเขาวันนี้ มันแก่แล้วดินะถึงบ่แก่ก็แก่เอา
อืม
หลังลงมาแล้วก็แก่ยางไปดิ
เบงเกลแกอย่างคือเป็นเกลเลย
เอาแก่ยางให้มันแก่
แกเองเหรอแล้วที่ไม่ให้มึงแกนะนะห้อง
เดี๋ยวเปิด เออเนาะเปิดแล้ว
ไปแล้ว ใครมากับว่ากระไดก็ยังมาจอย <laughs> ว่ายังค้ามจริงไง
น้ำคามเต็มท้อง
เป็นห่วงแท้นะคะ
ห่วงยังค้ามเนี่ย
ยำจะแค่อยากเลย
ยังไม่ได้โอเคเธอละเครื่องวิ่งปะเกี่ยวคู่เลยเลย ยิงนะคะบอก
อืมอิ่มอกอิ่มใจน้องหนุ่มมาซอย
ยิงนะคะ
หมูคูมาซอย
ดีแล้ววันนะคะว่าอีมะขามสิบอกว่าอยู่นี่
กินแต่นะคะมันเรือบ่
อยู่ดีได้สิขึ้น <laughs> เมื่อคันนี้สิบอกว่าอยู่ดีได้สิไปเลยได้สิ
อิ่มอกอิ่มใจหมูคูมาซอยน้องหนุ่มมาซอยให้บดีใจนะชัว
บ่เห็นหน้าที่มันเมื่อยเนาะ
มันก็มีกำลังใจเลย
เอากระนังเป็นกำลังใจให้เด้อ
อย่าเลย
นี่นี่บ่ได้
คอยแน่กูอีแจ๊คสมบัติของพ่อ
ก็โพดร้องใส่งานเนี่ยมันอย่างนั้นมันมินมันมีจังดีเลยไปให้มีซีออกจังดีเลยบ่ได้เลยนี่ค่ะคิดต้อง
โอ้ส่วนกัน
ไอซีมคุแน่แต่จะใส่งานดู
เฮ้ยจานดิ
เด้ฮะจาน
เจอจานในงานแต่ง
เอ้าเราจะ
ในห้องบอกวิธีฮัลโหลครับเจอจานในงานแต่งเราแต่งงานแต่ง
ว่า
ชื่อไปได้อะไรไปก็เจิดเลย
ทำชีวิตงานแต่งเขาเฮาหักราย <laughs> รายงานโพด
เอาจานไปเจิดเถอะโลด
เขาก็บ่ต้องอกหัก
เขาบอกว่าอกหักดีกว่ารักไม่เป็น ชีวิตมันจะได้มีรสชาติ
บ่อกหักดีกว่าเราก็เป็น
เออ
รักเป็นก็ยังอกหักอยู่ก็คือกันนั่นแหละบ่ต่างดอก <laughs> อย่าอย่าเอาจากอย่างซะ
เขาอยากรู้ว่าอกหักมันเป็นตัวไหนได้ปะเขาบอกเคยอกหักคือเลย
อกหักมันเป็นตัวจังไดอกหักก็เจ็บตัว
บูบ่โต
บ่ฮู้มันเป็นตัวยังไง
อ่า
หน้าตามันเป็นยังไงปะ
เบิ่งด้วยสองขาอยู่นี่ <laughs> นี่นี่ตัวอย่างก็ได้นี่ <laughs> เป็นยังไงอะ
เราหยอกกันพอพี่น้อย
มันจะบ่เมื่อย
อืม
เราก็บ่เคยอกหักดอก
เออ
ดีกว่าเราไม่เป็นน่ะ
นี่แหละคนรักเป็นค่ะวะ
เฮาเฮามีแต่เขาถิ่มซื่อ
เจ้าว่าแต่อีตัวน้องกูเลย
เขาบอกอกหักมันนักโพดแล้ววะ เอาตัวก็ติดไปซื้อพ่อเอาตัวเบาๆเอา
ๆถือถือก็ถิ่ม
เอาเบาๆเอา
บอกแล้วเฮียรักกระทิงเขาโลด อย่าพาให้เขาทีม เดี๋ยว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 ให้กูทีมก้อนมาดิ
มันลายเถื่ออะไรเลยติมันลายเถื่ออะไรติ
อย่าพาเด้ออย่าพาเด้อสิ เดี๋ยวขอจะตั้งสติกันเนี่ยเขาเลิกกันซะมาสิ
อืม
เอาไปมา
ไปห้าหูเขาจริงแล้ว
ยืนยำกันยังบ่ทันเนาะ
อืม
ถึงกระทิมก่อนเลยไว้
เพราะเขาหูเลยเด้เขาหูโตเขาที่บอกเลยเขาเขาก็ไม่ยอมเสียเปรียบเลย
เนี่ยบางสีหนาเขาเขาสิทิมลงเลยกูแม่เนาะ
เขาก็เลิกเขาก้อนเลยหนาได้กระดาษได้เลยนะอย่าอย่าเสียเปรียบนะเขาเป็นฝ่ายบอกเลิกก่อน
ถ้าไม่หลานเรามีวีซ่ามาพอ
บ่แล้วอยากเสียเปรียบไปเนาะ
เราเคยถิ่มมาหลายแล้ว
บอกมีแต่เขาถิ่มกู
อะไรวะ
คนที่เฮาบ่มักเฮาก็ถิ่มเขาเนาะ
อืม
คนที่เฮามักก็เขาถิ่มเฮา
พาสิลุอีแม่วะ
หืม
อีแม่จันพาลุ
ยังพารู้
จะถองแห้งไรพาสิลุ
และขอใช่ไหมนี่
เขาเคาะใช่ไหมเขามันหนักสะเทือนชื่อ
สะเทือนน้ำสะเทือนบก
เราก็อยู่ในจะแล้ว
ชีวิตอีลาได้แต่อยู่ในโถส้วม
มันมันมาในนี่เลย
อืม
งานง่ายเจ้าแบบนี้เนาะเห็นไหม
เอางานหับเมาเห็นนี่เลย งานชีวิตงานอิสระ อันนี้ซอยเฮือนตัวเองนี่ค่ะคันไปเห็นให้ผู้อื่นกันอันนี้เขาจะเอินว่างานนี่มันเป็นเรื่องในครอบครัวตัวนี้
เรื่องครอบครัวกับงานคือกันนั่นแหล้ว
ก็งานนั่นแหละซอยผู้อื่นได้มาได้แล้วก็ซอยครอบครัวตัวเอง
เออ จบไหม
งานจะเย็น
จบจ้ะ
งานจะเย็น
เออ
ดีใจที่น้องมาซอยก็โอ้ยมีกำลังใจเด้ขุดคุ้มกับไรไปโทษแล้วนี่ค่ะอื้อ
ตอนนั่ง
คือซ่าอยู่ซะเฮารถยืนรออยู่เนี่ย
ตอนนั่งนี่เขาถามว่ารีบหัวเลยเนาะ
ฮะ โอ้ยหายใจหายใจนี่น้องจะหน่อยก็จะไปห้องหมอประทัน
มีอยู่บ่เบิ่นรถกูไป
มีบอเบอร์กูไหมเนี่ย
เกี่ยมไหม
หายไปเบิดแล้วตอนนั้นคือแบบ
ป้าต้องมีตอนไหน
เอ้า
คือบ่เซ็ตไปไหนติเขาเขาไปในงานนี่เซ็ตไปไหนวะเขาไปในงานนี่วะ
หาไปฉุกเฉิน เวลาช็อกว่าอะไรอยู่ในคุ้มโทษส่วนป่ะ
ไปงานนักนี่วะ
อีหลาเมื่อยแห้งแล้วเป็น
อืมดีใจแห้งว่ะ
วินไป อืมดีใจแห้งแล้วเป็นลม
เป็นลมพายุนี่มันมีลมหรือที่หอดหอดนี่
ยากอีสานโซเล็กอะไรก็มี
เลือดที่หอด
เดี๋ยวทุกกูภัยก็ซ้ำสิมาโซเล็งไปอยู่ฮอดปุ่นกูภัยมาก็ถือว่าโซเล็งไปฮอดก่อนเลยอย่าอย่าอย่าแม่นอย่าแม่น
อย่าหมอกเด้อตีนเด้อ
อย่าแม่นตีนสันอย่าแม่นตีนสันบ่เอาเลยนี่แม่นตัวนี้ค่ะเพราะว่าคนไปเป็น อยู่ได้ก็มันนี่
แนวยำเพิ่นเลยได้ละเอามาไหมอู้เต็มถุง
ฮะ โอ้ยบททันเลยเขาบัดนี้เอาให้เพิ่นเบิ่งยังอะนะ
ให้ไปเบิ่งกูนะ
สต็อปก่อน
ของเจ้าปะ
เออพ่อเห็นแต่พาของนะนะดูเนาะพ่อลูกกระสอบพ่อลูกเมื่อกี้จัดการเรื่องลูกอีกเขากับประจ้าไว้บัดนี้
ทำได้
บวกกับมือมือฮ้อนๆเนาะแต่ให้แต่ลูกกระสอบไว้
ใครจะมาห่มเนาะ
แม่แม่
ใครจะมาห่มเนาะเขาไปอยู่ในแดดหัวแห้ง
วัวใหญ่
ใกล้เคลียร์เลยอย่าบอกไว้ไว้โอ้ยตรงไปพูเช้าอะไรสิรุดน่ะ
อืม
แค่จะไม่น่าอยู่ค้ามให้ยำเนาะ
แห้งเมื่อยเมื่อยอะ
ข้างยำทุกแขนฮักเลยนะ
เมื่อยำเมื่อยำได้ไหมครับ
แห้งเมื่อยอ่ะ
ใกล้ๆก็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 แล้วเนาะอย่าบอกไว้คนไม่รู้เว้ยอ่ะทีแรกแล้วก็มีแต่จบคลิปแล้วสะอ่ะสบายดีเด้อแมงซบ
โดยสบายดี
อืมขอบใจหลายมาซอยเนาะน้องทองงามสบายดีเด้อ
สบายดี สบายดี
นั่น
ให้ไอ้ยังก็ที่เอ็มร้อยพลกวดกับพ่อแหละเนาะซอยกันเด้ต่างซอยเด้เอ็มร้อยพลกวดกับพ่อแล้ว
อันนั้นแหละตอนนั้นแหละมีแห้ง เอ็มร้อยห้าสิบแล้วเถิง
โอเคพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเนาะไว้พบกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสบายดี ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปว่ากันได้ติ๊งติ๊ง
ไปไงได้เธอ
บ๊ายบายน้องพ่อพี่น้องอ่ะพอหน่อย
ด้วยเลย
สบายดีลูก
ไปดู
สบายดี
ยังยืนถึงอยู่
บ่บอกกับบ่ฮู้นะเนี่ย
อ่ะสบายดีลูก
สบายดี
จับทางเลย